สวัสดีค่ะ เค้กจากแบรนด์พูนทรัพย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกให้ฟังค่ะว่าการฝังเพชรแต่ละแบบอะต่างกันยังไง แล้วก็ถ้าเราจะเลือกเครื่องประดับอะค่ะ การฝังแบบไหนจะเหมาะกับเรา มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ นี่นะคะเค้กมาจะให้ดูใกล้ๆ การฝังเพชรมี 2 แบบที่ตอนนี้ใช้กันแบบนิยมเลยนะคะ แบบแรกเรียกว่าการฝังล็อกนะคะ ก็จะใช้ในลักษณะของพวกดีไซน์ที่เป็นพวกเพชรแถวค่ะ หรือว่าเป็นแหวนของคุณผู้ชายเนี่ยเขาจะใช้ลักษณะของการฝังล็อก การฝังอีกแบบหนึ่งค่ะ จะเป็นเรียกว่าการฝังแบบจับหนามเตยนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ชมใกล้ๆกันค่ะว่าการฝังแต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะต่างกันยังไง แล้วก็เราควรเลือกแบบไหน อันนี้เป็นการฝังแบบล็อกนะคะ ลักษณะของการฝังแบบล็อกค่ะ ก็จะใช้ในลักษณะดีไซน์ของถ้าเป็นเครื่องประดับผู้หญิงอะค่ะ ก็จะใช้อยากได้ความเรียบหรูนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่วิธีการฝังแบบนี้เราก็จะไปใช้กับเครื่องประดับของคุณผู้ชายด้วย เพราะว่าการฝังแบบนี้ค่ะจะให้ความเรียบๆนะคะ แล้วก็ใส่กระชับมือ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะก็จะเรียบไปเลยนะคะ เวลาเราใส่อะค่ะจะทำงานล้วงกระเป๋าอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเยอะนะคะ แต่ว่าเขาจะให้ความเรียบแล้วก็แข็งแรงค่ะ อีกแบบนึงค่ะจะเป็นลักษณะของการฝังจับหนำเตย อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบความหรูหรานะคะ ลักษณะของการฝังจับหนำเตยค่ะ จะเป็นการขึ้นเรือนขึ้นขามาแบบนี้นะคะ มี4เตย6เตยนะคะ แล้วแต่ว่าเป็นดีไซน์แบบไหนนะคะ บางแบบก็ทำ4เตย บางแบบก็ทำ6เตยนะคะ ซูมใกล้ๆได้เลยนะคะ ลักษณะพวกนี้ค่ะ จะโชว์ตัวงานจิวเวลรี่ของเรานะคะ การฝังแบบหนำเตยเนี่ยเราก็จะเห็นเม็ดพลอยหรือว่าเพชรของเราเนี่ยชัดขึ้นนะคะ โชว์ให้ดูโดดเด่นหรูหรามากขึ้น อย่างวงนี้ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการผสมผสานระหว่างฝังหนำเตยแล้วด้านล่างค่ะ ก็ใช้เป็นลักษณะของการฝังล็อก อันนี้เป็นขึ้นดีไซน์ผสมกัน ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย ถ้าชอบความเรียบง่ายก็จะแนะนำเป็นฝังล็อกค่ะ สามารถใส่กระชับมือได้ หรือถ้าชอบความโดดเด่นหรูหราค่ะ ก็จะแนะนำเป็นฝังจับหนำเตยนั่นเองค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย